สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าตอนนี้เราก็มา มาเยี่ยมนะสวนท่านลุงมหาเนาะครับท่านลุงมหาช่วยบอกตำแหน่งที่อยู่ <laughs> ให้อีกครั้งนะครับผม
ครับ รอบนี้รอบที่สี่นะครับบ้านบ้านบ้านหนองเมาหมู่ที่หนึ่งตำบลสระว่านพญา
ครับ
อำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมาครับผม
ครับ
ทุเรียน อันนี้หนึ่งปีก็เข้าเดือนที่แปดปีก็แปดเดือน
หนึ่งปีแปดเดือน
ปีแปดเดือนครับ
ครับ โอ้โห สองเมตรกว่าแล้ว
ครับ
ครับ
หนึ่งปีก็แปดเดือน
ครับ
ก็ ถ้าดีมาเข้าเดือนที่สามจะเข้าเดือนที่สี่
ครับ
หลังจากที่ได้รับการแนะนำให้ใช้เนี่ย ก็จะฉีดอยู่ประจำ
ครับ
ทุกๆสามวันบ้างห้าวันบ้างเจ็ดวันบ้าง
อ่า
ไป เดี๋ยวมัน ครับ โต เจริญเติบโตไว การดื้อยาสูงมาก
ใช่
ฉีดพ่นได้แค่สองครั้งติด
ครับ
ต้องเปลี่ยนกลุ่มยา
ใช่
กลุ่มที่หนึ่ง
พอเขาจะปรับ
ครั้งต่อไปก็กลุ่มที่สองครั้งต่อไปก็กลุ่มที่สาม
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นก็ซื้อยาสามกลุ่ม
<laughs>
ยาสามกลุ่มก็ไม่ได้ถูก
เห็นอยู่
นะเดือนที่แล้วยังไม่ได้อยู่
อ่ามามาที่นี่ไม่ไม่เห็นละ ไม่มีละ
ครับก็จะฉีด
ไม่มีละ ครับ
อยู่ตลอด
ครับ
เอาเป็นเรื่องเรื่องแปลก
ครับ
นี่ไม่ได้ใช้ในเรื่องของยาฆ่าแมลงมาตั้งแต่มารอบที่แล้วยังไม่ใช้เลย
ครับ อืม
นะใช้ อาร์ ดี พ่น
ครับ
นะครับ เทคนิคดีๆที่ที่ทางดร.กรแล้วก็ทางทีมงานแนะนำ
ครับ
สุดยอดมากครับขอบคุณจริงๆครับ
<laughs>
ต้นนี้ ไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีมาน่าจะเข้าเดือนที่สามแล้วมั้ง
อืม
ไม่ได้ใช้เลย
ครับ
นี่เพิ่งเอาขี้วัวมาใส่เมื่อ สี่ห้าวันที่แล้ว
อ่า
ขี้วัวได้ใส่ปีละหน
อ่า
ให้ปุ๋ยขึ้นราคา
<laughs>
ผมไม่ซื้อปุ๋ยมาเลย ไม่ใส่แล้ว
ไหน